สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nine Entertain Night Live เจอกันเวลาใหม่ของเรา สองทุ่มสิบห้า ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนความรักเลยนะคะอ่ะพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้าเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมเดเวนจอห์นสันถึงไม่เล่นหนังรถซิ่งอีกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือ mineral หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือ mineral หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
รายการตามตำนานเปลี่ยนเวลาใหม่ เปลี่ยนเป็นทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง เริ่ม เจ็ด มกราคมนี้
ประเพณีของขนมไทยที่เก่าแก่ที่สุดประเพณีสี่ถ้วย
ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนสายทองคำ
เป็นประตูสู่เมืองบาดาล
มาร่วมเปิดตำนานในเวลาใหม่ไปพร้อมๆกัน ทางช่อง เก้า MCOT HD กดหมายเลข สามสิบ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
เลิกใช้มุกโง่ๆแบบนี้สักทีเถอะครับหลวงตา สงสัยลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยคงจะดูหนังไทยมากไปหน่อย
ไอ้หมู่บ้านนี้มันยังไงยังไงชอบกลเห็นทีหลวงตาจะต้องปักกฎอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง
ว่าหลวงตาเนี่ยเลิกยุ่งกับเรื่องนี้สักทีนะเพราะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
ยังไงยังไงหลวงตาก็ถือว่าเจ้าโกเนี่ยมันเป็นคนของหลวงตาหลวงตาต้องไปช่วย
หลวงตามหาชน
ไม่ยอมประลองก็ถือว่าแพ้ข้าไม่ยอมฆ่าข้าเลยข้าจะไม่ฆ่าเจ้าข้าแค่จะกรีดใบหน้าของเจ้า
ตอนนี้คนของหกสำนักใหญ่ถูกราชสำนักจับตัวไปหลายคนแล้วดังนั้นข้าตัดสินใจที่จะไปช่วยคนเหล่านั้นที่เมืองต้าตู
โคไต้ซือท่านจะอวดอ้างหรือไม่ก็ตามถึงยังไงก็เป็นผู้มีบุญคุณต่อข้า
ในดาบมังกรหยกทุกวันเสาร์และอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงทางช่องเก้า MCOT HD
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
สนับสนุนโดยเราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเป็นไหมเวลาเปิดปีใหม่มาแล้วก็ตั้งใจที่จะเคลียร์อดีตอะไรที่มันเก่าๆออกไปนะคะบริตนีย์ สเปียร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เธอก็เลยทำการ unfollow คนบางคนในบัญชี Instagram ส่วนตัวของตัวเอง แต่ที่หลายๆคนน่ะ เอ๊ะ ก็คือว่าคนที่บริตนีย์ unfollow ก็คือน้องสาวของตัวเองค่ะ